สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ จะออกประจำนะคะเช้าวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์หกห้านะคะ หุ้นดาวโจนส์ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูดห้านะคะ เจาะเม็ดเดียวห้าสี่ค่ะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดห้าเจาะห้าสี่นะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ